ใหม่คาดการณ์สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะว่าจะกระทบต่อการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เสียหายเดือนละกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะคะ โดยขอภาครัฐนั้นขยายเวลาพักชำระหนี้ออกไป แล้วก็การเข้าถึงแหล่งเงินทุนค่ะ ประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยถึงผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้กับเชียงใหม่ให้กับจังหวัดเชียงใหม่ ปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านบาท โดยสูญเสียรายได้ในช่วงเกือบ ห้า เดือนที่ผ่านมาเดือนละเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาท
จี ดี พี เชียงใหม่เรานะครับ ปีหนึ่งสองแสนสามหมื่นล้านนะครับท่องเที่ยวเนี่ยปาเข้าไปครึ่งหนึ่งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแสนสองหมื่นล้านเอาง่ายๆนะครับก็เดือนหนึ่งเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทถ้าท่องเที่ยวเราหายไปทุกตั้งแต่เดือนมีนาเมษามาเนี่ยก็หายคำนวณไปเลยว่ามันหายไปเฉลี่ยคร่าวๆก็เดือนละหมื่นล้านบาทครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็ทำให้ผู้ประกอบการได้ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากค่ะ เนื่องจากรายได้แทบเป็นศูนย์ ขณะที่ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆก็ยังคงมีอยู่ ซึ่งสิ่งที่ต้องการมากที่สุดขณะนี้ก็คือเงินทุนหมุนเวียน และมาตรการสนับสนุนและส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนั้นเข้าถึงได้ง่าย พร้อมกับต้องการให้มีการขยายมาตรการพักชำระหนี้ที่จะสิ้นสุดในเดือนกันยายนนี้ต่อไปอีกอย่างน้อย หก เดือนค่ะ เพื่อที่จะประคับประคองธุรกิจให้อยู่ได้ ส่วนงบประมาณที่ภาครัฐทุ่มงบประมาณ สี่แสนล้านบาทเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจก็เห็นว่าจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ และจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นอย่างดี ถ้าเม็ดเงินเหล่านี้ใช้ได้ถูกจุดแล้วก็ถึงผู้ประกอบการ